ว่ามันสิบ่ยาวพุ่นหรอวะ อันนี้
73 นะ บ่แม่นเมตร 73 นะ
ฮะ
73
โอ้ย พลาดแล้ว
73.7
บอกเขาเลยว่าเมตร
โอ้ย สิยังไงเนี่ย
โอ้ย ข้อยก็บ่เคยวัดตัดจักเทื่อเลย 73
73.7
7
เอา มาหัวเลย ว่าอยู่ เปิดคือบ่ติด ปุ๊บบ่ติด ตู้เชื่อมบ่ได้ซะ บ่ได้เสียบปลั๊ก โอ้ย เปิดสองเทื่ออยู่ก็ได้ เปิดเลย
บ่แม่นข้างนี่
ว้าย มันคือยากอยู่เด้อนี่น่ะ ตัดสองรอบอะนะ 73.7 นี่
ตัดสอง มันคือยาวแท้ข้างนี่บ่ว่า
ไม่ ข้างบนนี่ ผมขึ้นลงสองรอบแล้ว โอ้ย กาวก็บ่ได้เสียบ
นะ
กาวบ่ได้เสียบ
โอ้ย เจ้าเฮ็ด
กาวบ่ได้เสียบ
อย่ามาหัว
กาวบ่ได้เสียบ
อันบ่ได้มีการเตรียมพร้อมอิหยัง
เตรียมหมดแล้ว
เตรียมอิหยัง กาวก็บ่ได้มี อันนี้ส่งคืนแล้วย่างเลาะไปเลาะมาจับหั้นจับนี่
ขอโทษครับ ขอโทษ
เออ บ่ต้องขอโทษดอก เอาเบิ่งก่อนนะ จักแม่นให้ย่างขึ้นเป็น 10 รอบมันบ่ได้นี่ ก็บอกแล้วว่าวัดมาเทื่อเดียวแล้วก็ตัด
โอ้ย คนตัดก็สองรอบเนาะ
เอานี่ตัด ตัดแล้วมาวัดข้างนี้เนาะ
ข่อยก็ห่วงมัน 73 ข่อยนี่แหละ ทำกัน
73.7 บ่
แม่น
ตัดอีกดูอีกตัวหนึ่งดู ข่อยสิตัดเทื่อเดียวเลย
สองเทื่อบ่ได้ ทีละเส้น
73
3 ครึ่ง
นี่ 73 ครึ่ง
73 5 มิล
เป็นที่ส่งข้าวแท้
มันจะเตรียมขาด
ฮะ
มันจะเตรียมขาดนี่
มันขาดบ่
เอาขึ้นมาแล้วนะ
เอา 73.5
แต่ละเมตรมันคนละโตบ่เลยนี่
เท่าไหร่นี่
74 บ่ได้นี่นะ
74 มันบอก
เออ โอ้ย พี่น้องไปเอ้ย อย่าพึ่ง
เข้าไม่ได้สั้น
ปูน ตัวนี้ก็ 74 นี่
เฮ้ย
สั่งเท่าไหร่ สั่งเท่าไหร่เมื่อกี้
73.5 กับ 73.7
โอ้ย ตาลายบัว
โอ้ย น้องเอ้ย เราจะบ้าตาย
โอ้ย เบื่อเลยเนาะ
คอยละเบื่อเจ้า บ่แม่นเจ้าเบื่อคอย
โอ้ย บ่ได้ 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 โอ้ย ต้องแก้ความผิดพลาดก่อน บ่ได้แล้ว มันบ่ผ่านเด้นี่
คนละเมื่อย
ดีที่มันบ่ขาด ไม่ว่าจังได๋
พี่ตายหน่อยพี่ ไม่เสร็จง่ายหรอกเนี่ย ลุงมายังไม่เสร็จหรอก
นั่งอยู่หั่นละ บ่ต้องมาแก้ความผิดพลาดก่อน โอ้ 74 อยู่ ตาบอดบ่วะ
โอ้ย สองท่อนหุ่น 74 อ่ะ
เอ้า คนเกิน โอ้ย สงสัยลืมล็อกมือ
โอ้ย
5 นาทีแล้วพี่ทำยังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าเข้ามาท่วงนะ
เร็วๆ ได้เป็นยังไงนี่นะ วาย
โอ้ คอมเมนต์ได้ที่ของเพื่อนละจ้ำเอา จ้ำเอาเนาะ
ยามเลี้ยงผู้อื่นนะ
เนาะ
ยามเลี้ยงผู้อื่นน่ะนะ
มาครับ ผลงานได้ที่เลย
เร็วๆ เนี่ย เร็วๆ เนี่ย
ต้องมือมา
เดี๋ยวพี่ ด้วยกัน เอาด้วยกัน
ไปนี่
ครับผม
เดี๋ยวพี่ที่โกวัดให้ผมนะ ใช้ตลับเมตรหลายๆอันนะ
อยู่ในดากเจ้าของกับตลับเมียด พูนตลับเมียด
โอ้ย
มาแย่งคนอยู่ข้างบนอีกวะเนี่ยอ้าว
อ่ะ วัดให้ผมด้วยพี่โก
ครับ โอ้
มา
เป็นครับ
งานเหมาด้วยครับ คุณได้แม่นงานรายวันนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเข้า โอ้ยลวกบอกว่าจะเฝ้า ไม่
ก็เอาดูเดี๋ยวนี้ ก็เอาดูเดี๋ยว
โอ้ยโน
เอาดู โอ้ไปดู
โอ้บอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาโลดเอาโลดอันนี้มันดีเอาโลด ยังแม่นอยากดีดแท้
พี่แกเอาตลับเมตรมาไหน ตลับเมตรพี่เอาไปวางไว้ไหน
แล้วก็วางไว้แถวนั้นแหละ เห็นไหม
ครับครับพี่
เอาจัดช่องตามล็อกเลย ตามล็อก เหล็กตั้งน่ะ แต่ว่าพี่ที่โกโตไป วงกบหน้าต่างนี่เอาสุดเลย
มีจิกแล้วหายไปไหนหมด โอเคครับเจอกันใหม่นะครับ